สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่วาล์ว ใส่วาล์วเส้นนี้ นี่น้ำเส้นใหญ่ ที่ลงมาจากแทงข้างบน ชั้นสี่ สองสามสี่ห้าชั้นห้าเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีวาล์วอันนี้วาล์วมันหัก เราก็จะใส่ตัว เสริมเข้าไปโดยที่เราไม่ต้องไปปิดวาล์วตัวนี้เพราะถ้าเราปิดถ้าถอดตัวนี้ออกเราต้องไปปิดวาล์วชั้นห้าอีก เราไม่ต้องขึ้นไปข้างบน อันนี้มันปิดอยู่แต่ด้ามมันหักเฉยๆ นี่เราก็ถอดคลิปออกก่อน เพื่อจะให้มันให้ตัวได้ ปิดยัง ปิดละ อันนี้ปิดยัง นี่เราก็จะตัดเอาแถวๆนี้แหละที่มัน สะดวกสบาย ที่มันให้ตัวได้ตรงนี้แหละก็จะให้ตัวได้ดี อันนี้มันก็จะมี ขี้สีหน่อย เราจะต้องขูดออกหรือถ้ามีกระดาษทรายก็ดีนะ เพราะว่าถ้าไม่ขูดออกมันก็จะ เนี่ย มันก็จะไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ น้ำยาก็จะไม่ค่อยติด นี่ทากาว
เสร็จแล้วก็
ใส่วาล์วเราต้องดูด้ามวาล์วให้มันเปิด ไปกับแนวท่อประมาณนี้ จะให้มันขวาง เวลาเปิดมันก็จะไป แนวท่อแบบนี้เลย ประมาณนี้ครับ ขูดสีหน่อย แล้วก็ทากาว แล้วก็สวมเอาจับตัวไม่ หัก ดึงลงดึงลงดึงลงเออเออนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว เอายัง เออ บังหัวแล้วมั้ง ปั๊บเสร็จแล้วก็ใส่คลิปเข้าเหมือนเดิม สำเร็จครับถ้าปิดวาล์วมันก็จะอยู่ท่านี้ ถ้าเอาไว้ท่านอนปิดท่านี้มันก็จะไม่ การใช้งานก็จะสั้นลงเพราะมันจะ มันจะรั่วง่ายครับตรงด้ามวาล์วอันนี้ขึ้น ท่าบน ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำเร็จเสร็จงานครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ